ข้าวหอมมะลิ อังกฤษ Thai Jasmine Rice เป็นสายพันธุ์ข้าวที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย มีลักษณะกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ทำให้ข้าวไทย เป็นสินค้าส่งออกที่รู้จักไปทั่วโลก ข้าวเป็นอาหารหลักของพลโลกมานานนับพันปี บางภูมิภาคนำข้าวไปแปรรูปเป็นแป้งเพื่อปรุงแต่งเป็นอาหาร สำหรับภูมิภาคเอเชีย บริโภคข้าวในรูปลักษณ์ดั้งเดิม และมีข้าวหลากหลายพันธุ์ให้เลือก สำหรับประเทศไทยแล้ว ข้าวหอมมะลิ ถือว่าเป็นที่สุดของข้าว และกำลังเป็นที่ต้องการของผู้นิยมบริโภคข้าวทั่วโลก ในชื่อ Jasmine Rice เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นายทัพธนาเหมพิจิตร ผู้จัดการบริษัทการส่งออกข้าว จังหวัดฉะเชิงเทราได้รวบรวมพันธุ์ข้าวหอมในเขตอำเภอบางคล้า ได้จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รวง แล้วดร.ครุย บุญยสิงห์ ผู้อำนวยการกองบำรุงพันธุ์ข้าวในขณะนั้น ได้ส่งไปปลูกคัดพันธุ์บริสุทธิ์ และเปรียบเทียบพันธุ์ที่สถานีทดลองข้าวโคกสำโรง ขณะนี้เป็นสถานีข้าวลพบุรี ดำเนินการคัดพันธุ์โดยนักวิชาการเกษตรชื่อ นายมังกรจูมทอง ภายใต้การดูแลของนายโอภาสพลศิลป์ หัวหน้าสถานีทดลองข้าวโคกสำโรง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้พันธุ์บริสุทธิ์ข้าวขาวดอกมะลิ สี่ สอง หนึ่งศูนย์ห้า และคณะกรรมการพิจารณาพันธุ์ข้าวได้อนุมัติให้เป็นพันธุ์ส่งเสริมแก่เกษตรกร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยเกษตรกรทั่วไปเรียกว่าขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ต่อมาได้มีการปรับปรุงพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า จนได้ข้าวพันธุ์กขหนึ่งห้า ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ประกาศให้ข้าวทั้งสองพันธุ์นี้เป็นข้าวหอมมะลิไทย ประวัติข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิเป็นสายพันธุ์ข้าวที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย จัดเป็นข้าวนาปี ปลูกได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ลักษณะข้าวเปลือกเรียวยาว เมื่อสีเป็นข้าวสาร จะได้ข้าวเมล็ดเรียว ยาว ขาวใสเป็นเงา แกร่ง มีท้องไข่น้อย มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่นิยมบริโภคอย่างแพร่หลาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเป็นพันธุ์ข้าวที่สร้างชื่อเสียงให้ข้าวไทย เป็นที่รู้จักทั่วโลก ประเทศไทยถือเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีที่สุดแห่งหนึ่ง โดยมีแหล่งเพาะปลูกสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือเขตทุ่งกุลาร้องไห้ และมีพื้นที่เพาะปลูกครอบคลุมกว่า สิบเก้า ล้านไร่ทั่วประเทศ โดยมีแหล่งผลิตสำคัญคือ จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด รองลงมาคือภาคเหนือ เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศ และพื้นที่เพาะปลูกของทั้งสองภาค คล้ายคลึงกัน เหมาะแก่การเจริญเติบโตของข้าวหอมมะลิ กล่าวคือสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ดอน ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ชาวนาจะเริ่มหว่าน ไถ ในเดือนมิถุนายน และเพาะปลูกอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคม เมื่อฝนเริ่มหมด ปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน จึงเริ่มเก็บเกี่ยว ช่วงเดือนพฤศจิกายน ความชื้นจะน้อยเพราะเป็นช่วงที่ลมหนาวจากเมืองจีนเริ่มพัดเข้ามาในสองภาคนี้ ทำให้อากาศแห้งเหมาะในการเก็บเกี่ยว การตาก การนวด ก็ทำได้ง่ายเพราะน้ำแห้งนาหมดแล้ว ไม่มีฝน จึงทำให้ได้เมล็ดข้าวที่มีคุณภาพ สำหรับการปลูกข้าวหอมจะทำกันได้ดีเฉพาะที่เป็นนาดอนเสียเป็นส่วนใหญ่ คุณสมบัติของข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิที่นิยมปลูกและบริโภคกันอย่างแพร่หลาย คือพันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และพันธุ์กขหนึ่งห้า ความหอมของข้าวหอมมะลิเกิดจากสารระเหยชื่อ สอง เอซิทิลวันไพโรลีน ซึ่งเป็นสารที่ระเหยหายไปได้ การรักษาความหอมของข้าวหอมที่ดีต้องเริ่มตั้งแต่การเก็บเกี่ยว การเก็บรักษาข้าวเปลือก การสีข้าว และการเก็บรักษาข้าวที่สีเรียบร้อยแล้ว การจะรักษาความหอมของข้าวเอาไว้ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงภาวะแวดล้อมที่ร้อน อบอ้าว และมีความชื้นสูง การตากแดดหรือใกล้สถานที่ร้อนจัดเป็นเวลานานๆ เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง สภาวะที่เหมาะสมคือที่ที่มีอากาศค่อนข้างเย็น มีการถ่ายเทของอากาศดี ความชื้นไม่สูง ข้าวหอมใดหมายถึง ข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาได้สักระยะหนึ่ง และมีการดูแลรักษาอย่างดีก่อนที่จะนำมาบริโภค ข้าวหอมใหม่จะให้ความหอมขณะหุงต้ม ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างจากข้าวชนิดอื่นๆ นอกจากนี้ข้าวหอมที่หุงแล้วยังมีลักษณะนุ่มเหนียว มียาง เกาะตัวกันพอสมควร มีรสชาติอร่อย ข้าวหอมที่เก็บไว้นานขึ้น คือข้าวที่เก็บเกี่ยวมาแล้ว เก็บไว้เป็นเวลานาน ห้าถึงหก เดือนขึ้นไป ความหอมจะเจือจางลง รวมทั้งความนุ่นเหนียวลดลงด้วย เมื่อนำข้าวหอมนี้มาหุง ต้องใช้ปริมาณน้ำมากขึ้นกว่าข้าวใหม่ ถึงแม้ความหอมจะลดน้อยลงไป แต่ยังคงมีรสชาติอร่อยเหมือนเดิม ประเภทของข้าวหอมมะลิ กระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าต่างประเทศ ได้แบ่งประเภทของข้าวหอมมะลิไทยออกเป็นสองประเภทคือ ข้าวขาว แปด ชนิด และข้าวกล้อง หก ชนิด ข้าวขาวแบ่งออกเป็น แปด ชนิดดังนี้ ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น หนึ่ง ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น สอง ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น สาม ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวขาว สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวขาวหัก เอ วัน เลิศพิเศษ ข้าวขาวหัก เอ วัน เลิศ ข้าวหอมมะลิแท้ดูอย่างไร ข้าวกล้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น หนึ่ง ข้าวกล้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น สอง ข้าวกล้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้น สาม ข้าวกล้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวกล้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวกล้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทของข้าวหอมมะลิ วิธีการตรวจความเป็นข้าวหอมมะลิ การตรวจสอบที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้หรือไม่นั้น ปัจจุบันมีเพียงวิธีเดียวคือ การตรวจสายพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ซึ่งมีสถาบันที่สามารถตรวจสอบได้อยู่น้อย มีค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบค่อนข้างสูง และต้องใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควร นอกจากนี้ยังมีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการบ่งชี้ หาความเป็นข้าวหอมมะลิ คือวิธีการตรวจทางกายภาพ สถาบันตรวจเอกลักษณ์พันธุกรรมข้าวหอมมะลิ ดี เอ็น เอ หนึ่ง สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง ศูนย์ปฏิบัติการ ดี เอ็น เอ เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน วิธีการตรวจลักษณะเมล็ดข้าวเปลือกหอมทางกายภาพ พิจารณาจากลักษณะสีของเปลือก ขนาดรูปทรงของเมล็ดข้าวเปลือก ลักษณะพิเศษที่มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งบ่งชี้ได้ว่าเป็นข้าวหอมอะไร ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญ เช่น ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า มีจุกหางแยกออกชัดเจน ข้าวหอมมะลิกขหนึ่งห้า ที่จุกหางมีลักษณะงอนขึ้นมากกว่า และเมล็ดจะกว้างกว่า ข้าวปทุมธานี หนึ่งศูนย์ห้า จะมีลักษณะคล้ายกับหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ต่างกันที่จุกหางจะแยกน้อยกว่า วิธีการตรวจลักษณะเมล็ดข้าวสารหอม ที่ผ่านการกระเทาะเอาเปลือกและรำออกแล้ว การตรวจทางกายภาพมีมาตรฐานกำหนด พิจารณาจากลักษณะรูปทรงของเมล็ดข้าว ขนาดความยาวของเมล็ดข้าว และความยาวเฉลี่ยต่อความกว้างของเมล็ด ลักษณะพิเศษที่บ่งชี้ว่าเป็นข้าวหอมอะไร และวิธีตรวจสอบเมล็ดข้าวสุกที่ต้มในน้ำเดือด การตรวจทางเคมีคือ การทดสอบหาปริมาณอะมิโลส การทดสอบหาปริมาณข้าวเจ้าอื่นที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิไทยปน โดยการหาค่าการสลายเมล็ดข้าวในด่าง หรือการย้อมสี และการทดสอบความสดของข้าว ข้าวหอมมะลิสุรินทร์หรือสุรินทร์หอมมะลิไรซ์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ข้าวหอมมะลิสุรินทร์เป็นข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และพันธุ์กขหนึ่งห้า มีความหอมตั้งแต่เป็นต้นกล้าจนถึงข้าวหุงสุก ลักษณะข้าวเมล็ดเรียวยาวขาวเป็นเลื่อมมัน ใสสวย เมื่อหุงสุกเป็นข้าวสวย จะมีสีขาว ลักษณะอ่อนนุ่ม ชุ่มลิ้น กินอร่อย จนชาวสุรินทร์กล่าวว่า ข้าวหอมมะลิสุรินทร์หอม ยาว ขาว นุ่ม เพาะปลูกในจังหวัดสุรินทร์ ทะเบียนเลขที่ สช ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม Registration Number G I ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม วันที่ได้รับการขึ้นทะเบียน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด Registered date thirty-first January two thousand five ข้าวหอมมะลิสุรินทร์หอม ยาว ขาว นุ่ม จังหวัดสุรินทร์มีแหล่งน้ำธรรมชาติ สภาพดินเป็นดินร่วนปนทรายและดินเหนียว มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำและไม่อุ้มน้ำ มีระบบกักเก็บถ่ายเทน้ำที่ดี เหมาะสำหรับการปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์